MissionToTheMoonPodcast brought to you by.
Anitech Bring Happiness to Life ผู้นำนวัตกรรมความสุขสู่ชีวิต สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Mission to the Moon Remaster นะครับ EP ที่ 16 แล้วครับ สวัสดีครับพี่แท็บ
ครับ สวัสดีครับอ้ำ
วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของการทำงานอีกเช่นกัน แต่ว่าจะเป็นคือขาของ
อืม
Mission to the Moon เรามี 3 ขาพี่แท็บก็คือเรื่องของเซลล์ทีมและโซเชียล
ครับ อืม
วันนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องทีมละกัน
อืม
นะครับ เรามาในหัวข้อ 4 วิธีที่จะช่วยทีมงานที่หมดแรงทำงาน
อืม
ช่วยยังไงดีนะครับ อันนี้เนี่ย เหมาะกับใครผมว่าคนทำงานทุกคนแหละ และโดยเฉพาะนะครับคนที่ต้องทำงานเป็น leader หรือ manager นะครับต้องลองฟังกันดู
ครับ ซึ่งเราโครงมาจาก Harvard Business Review ชื่อเรื่องว่า Four Reasons Good Employee Lose Their Motivation นะครับซึ่ง
โอเค
น่าสนใจมากนะฮะคือ
ใช่ครับ
motivation นี่ก็เป็นแรงผลักอันหนึ่งที่จะทำให้คนเราอยากทำงาน
ถูกต้อง
หรือไม่อยากทำงานเนาะแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากทำงานในที่สุดมันก็จะกลายเป็นเรื่องของการเบิร์นเอาท์ไปอะไรอย่างนี้ไปเนี่ยนะครับอ่ะ
ใช่ครับ แล้วเวลาเราหมด motivation เนี่ยบางทีเราแยกไม่ออกด้วยแหละ หรือว่า burn out อ่ะเราก็จะแยกไม่ออกว่ามันเกิดจากเรื่องอะไรนะครับ
อืม ใช่ใช่
ซึ่ง สำคัญเลยคือจริงๆแล้วถ้ามันเกิดกับตัวเองอ่ะมันก็อาจจะแก้ได้ง่ายหน่อย แต่ถ้ามันเกิดกับทีมงานหรือหลายๆคนอันนี้เนี่ยโหยากมากพี่แท็บ
ยากยากยาก
แต่ว่า ก็ไม่ยากเกินแก้ ผมว่าเรายังอันนี้เรามาฝาก4ข้อละกันเผื่อว่าคุณเอาไปปรับใช้ดูนะครับ
อืม อืม
ส่วนใหญ่เราจะไม่รู้ว่าต้นเหตุมันคืออะไรอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยก็คือต้อง value mismatch นะครับ
อืม คือ value mismatch เนี่ยมันคือว่า บางทีเนี่ย ความฝันหรือความเชื่อของทีมงานกับงานที่ทำอยู่เนี่ยมันเริ่มเป๋ๆออกไป ใช่ไหมมันเริ่มไม่ตรงกันนะครับพออันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้
ใช่ครับ
motivation มันลดลงไปได้
มันลดลงใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องคอยเช็ค manager ต้องคอยเช็คว่า เขายังรู้สึก motivate อยู่หรือเปล่า
ใช่
นะครับ
คืออ่ะยกตัวอย่างสถานการณ์ก็ได้ครับ
อืม
เราตั้งเป้ากันตอนต้นปีนะครับว่าเราจะไปในทิศทางนั้นๆแต่ว่าบางทีเนี่ยเราได้ถามคนรอบข้างครบหรือยังว่าเขาอยากจะตั้งเป้าแบบนี้ไปกับเราหรือเปล่า
อืม
นะครับสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่ามันจะเกิดการ value mismatch ได้ในที่สุดนะครับหรือวิธีการดีลหรือ
อืม
offer ที่ให้เขาเนี่ยมันตอบโจทย์หรือยังอันนี้สำคัญมากๆนะครับ
อืม จริงๆต้องบอกว่ามันมีหลายประเด็นเหมือนกันนะครับเช่น interest value เนี่ยงานนี้น่าสนใจขนาดไหนนะครับ identity value เนี่ย
ครับ
เขา มีความเป็นตัวเองสูงในงานขนาดไหนนะครับ
โอ้อันนี้สำคัญนะ
ใช่ importance value งานนี้มันสำคัญ กับองค์กรโดยรวมไหมนะครับแล้วก็ utility values เนี่ยงานที่ทำอยู่มันมีความสำคัญโดยรวมกับคนอื่นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ใช่
ซึ่ง ถ้าเกิดว่างานเนี่ยมันไม่ส่งผลต่อ ต่อ mission รวมขององค์กรเนี่ย
เขาเรียกว่า company mission เนี่ย
ใช่
มันจะเกิดเนี่ยสิ่งนี้แหละครับ utility value ได้สูงมาก
ใช่มันก็จะ burn out ได้ง่ายๆเลยแหละนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงจะต้องทำ OKR แล้วก็ต้องทำแบบ นี่คือสาเหตุอันหนึ่งเลยนะที่ OKR ต้องมีทุก quarter เพราะก็ถือว่าถ้าเกิดปล่อยนานเกินไปเนี่ยมันปีนึงมันช้าเกินไป
อืม ใช่
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า session OKR เนี่ยคนทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ครับ
นะครับไม่มันไม่ใช่การคิดแบบ top down มันจะเป็นการคิดผสมผสมกันระหว่าง top down กับ bottom up มาเจอกันตรงกลางอะไรเงี้ย
อืม
บางทีการทำ OKR มันถึงนานไง เพราะมันไม่ใช่การคิดจากหัวหน้าว่าอยากได้อะไร
ใช่ครับ มันเป็นเป้าหมายร่วมอ่ะ
ใช่เอามาคิดว่าคุณอยากทำอันนี้เปล่าด้วยนะแล้วเอาคุยแต่สิ่งที่คุณอยากทำมันก็ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายนั้นลองมาหาจูนกันหน่อย
ใช่ครับ ถูกต้อง
คือมันอาจจะไม่ได้อย่างที่ตัวเองอยากได้ทุกอย่าง
ครับ
แต่มันจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยที่สุดนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เราร่วมคิดด้วยกันมานะครับอาจจะไม่
ร่วมได้คืออย่าเอาแต่ใจเกินไปแค่นั้นแหละ
ถูกต้องถูกต้องคือบางคนจะอินดี้จัดก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมบางทีก็ไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ครับ ใช่ครับ เราไปต่อกันที่ข้อ 2แล้วกันนะครับ
ครับ อืม
lack of self efficacy นะครับพี่แท็บหรือว่าอย่าปล่อยให้ทีมงานรู้สึกไม่มั่นใจในที่ทำงานที่ทำอยู่
ครับ อืม
นะครับหรือแม้แต่นะครับไม่มั่นใจในเพื่อนร่วมงาน
อืม
โอ้อันนี้สำคัญเพราะว่า สิ่งนี้มันไม่ได้สร้างง่ายๆพี่แท็บมันต้องค่อยๆสร้างทีละเล็กทีละน้อยเหมือนหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า team spirit
อืม
นะครับ การที่เราจะมั่นใจในงานได้เนี่ยเพราะเราต้องมี environment ที่มันพร้อม
อืม
คนที่เป็น manager เนี่ยอาจจะต้องคิดเลยนะครับว่าสิ่งที่ได้อาวุธที่ให้เขาอะให้คนทำงานไปใช้หรือว่า แม้แต่กล่องยาอะเราพูดถึงแบบสมมติเหมือนเป็น medicine ละกันกล่องยาที่เขาจะพกออกไปบุกเนี่ยออกไปลุยกับการทำงานเนี่ยมันมีอะไรที่ช่วยเขาแล้วบ้าง
อืม
นะครับ คนที่อยู่ข้างๆเขาคนที่จะเป็นกองกำลังของเขาเนี่ย สามารถช่วยเขาได้มากน้อยเพียงใด
อืม
นะครับ
เรื่องทีมก็สำคัญคืออันนี้ต้องจัดดีว่าเป็นยังไง เราอันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าควรทำก็คือควรจะมีการ check in กันบ่อยๆเพื่อดูว่ามันยังตรงอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่อยๆสร้างความมั่นใจทีละเล็กละน้อย
ถูกต้อง
ยกตัวอย่างให้อันนี้เคสแบบ ทุกคนที่ฟังอาจจะพอ relate ได้เพราะก็เห็นเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านติดตามเรามานานพอสมควรก็จะเห็น
ครับ
เรื่องนี้ว่า อย่าง Mission To The Moon เองเนี่ยเราเป็นบริษัทมาได้จริงๆแค่ประมาณปีกว่านั่นเองแต่ในเวลาปีกว่าเนี่ยเราสิ่งที่พยายามทำก็คือ
อืม
เราไม่รู้คนสังเกตก็คือว่าเราพยายามทำให้รู้สึกทุกคนที่ทำงานที่นี่เนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไร
ถูกต้อง
ที่ใหญ่กว่าตัวเอง
อืม
เนาะได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ เป็นการสร้างกำลังใจสร้างหรือให้ข้อมูลให้ข่าวสารกับคนอื่นๆแล้วรู้สึกว่าชีวิตคนอื่นเนี่ยง่ายขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะอันเนี้ย ทำคนเดียวทำไม่ได้
ใช่
ทำคนเดียวทำไม่ได้
ครับ
ต้องทำหลายคน
อืม
แล้วมันก็จะเป็น แล้วพอคนเริ่มเห็นว่าโอเคเฮ้ย มันเริ่มมีคน recognize มากขึ้นเริ่มมีนู่นมีนี่มากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เขา เชื่อว่านะทำให้มีพลังทำงานมากขึ้นด้วย
ครับผม
นะครับอืม
มีข้อห้ามด้วยนะครับ
อืม
สำหรับการแบบสร้างความแบบมั่นใจหรือว่าจะทำให้คนหนึ่งไม่มั่นใจเนี่ยสิ่งที่ห้ามที่สุดเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานหรือทีมงานเองนะครับก็คือการ challenge ability ของเขาหรือคนอีกคนหนึ่งว่าแบบคุณไม่ได้เก่งจริงๆหรอกนะครับคุณทำตรงนี้ไม่ได้หรอกสิ่งเนี้ยห้ามทำมากๆคือ
อืม
ส่งผลไปแบบเขาเรียกว่าอะไรข้าม step ไปสู่ burnout ได้เลย
อืม
นะครับก็จริงๆผมเชื่อว่าการทำงานก็ควรจะมี empathy ด้วยควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีวิธีการที่พูดคุยแบบ ไม่จำเป็นต้องผลีผามไม่จำเป็นต้องแบบโผงผางเข้าไปเพื่อจะทำให้ทุกอย่างมันแก้ได้เร็วที่สุดบางทีมันต้องค่อยๆทำไปทีเล็กทีละน้อยนะครับ
อืม
มาที่ข้อ3ครับพี่แท็บเรื่อง disruptive emotion นะครับ
อืม
ข้อนี้ สำคัญมากจริงๆมันก็เหมือนตอนที่เป็นเรื่อง burn out ที่เป็นตัวของคนตัวเองนะครับ
อืม
ก็คือการที่แบบปล่อยประจุลบหาคนอื่น
อืม
นะครับเราอย่าห้ามปล่อยให้ทีมงานบ่นว่าเหนื่อยมากเกินไปนะครับไม่ได้บอกไปห้ามเขาว่าเอ้ยคุณอย่าบ่นว่าเหนื่อยนะแต่ว่าถ้ามันเกิดสัญญาณบางอย่างที่จะส่งผลถึงประจุลบต่อภาพรวมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวและอันตรายนะครับ
เราเรียก อาการแบบนี้ว่าการดู weather health check อันนี้เป็นของที่ อาจจะไม่สามารถถามตรงๆได้แต่ว่าต้องสังเกตเอา
อืม
นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าดูหน้าคนก็รู้แล้วว่าเขามาแล้วเขา แรงเป็นยังไงบ้าง
ใช
เวลาเราพูดถึงเรื่องที่แบบมัน
่
inspire เนี่ยเขา inspire ไปกับเราด้วยหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่เนี่ยมันเป็นสัญญาณลบละว่าเอ้ยมันเป็นสัญญาณไม่ดีว่าแบบเฮ้ยคุณต้องอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับ
ใช่ ผมว่าเอ้ยจริงๆผมชอบนะผมว่าสีหน้าเนี่ยบอกได้ทุกอย่างเลยแทบจะทุกอย่างเลยว่า
ใช่ใช่
มันบางคนมา เปิดประตูเข้ามาในออฟฟิศแล้วก็เห็นความมัวหมองเนี่ยคือถ้าคนที่เป็น
อืม
leader หรือ manager เนี่ยผมว่าต้องฝึกการสังเกต
อืม
นะครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ manager หรือ leader หลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้ทำเหตุแล้วอันนี้พี่ก็ต้องบอกว่าก็พอเข้าใจได้พี่เองก็บางทีก็ไม่ค่อยได้ทำเหมือนกัน
ครับ อืม
คือ ทุกคนอ่ะมัน preoccupy กับเรื่องตัวเองโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้ามันเรื่องเยอะไง
ใช่ครับ
คือเดินมาถึงก็คิดแต่เรื่องตัวเองอ่ะคิดแต่เรื่องที่ตัวเองคิดอยู่ไม่ใช่เรื่องตัวเองงั้นหมายถึงว่าก็คือเรื่องงานอ่ะส่วนใหญ่แล้วก็แต่มันเรื่องเยอะมากมันคิดไอ้นู่นนี่อะไรดีอะไรเงี้ยจนบางทีเนี่ยเราไม่ได้มองด้วยซ้ำว่า
อืม ครับ
คือเราเห็นนะว่าโอเคนี่เขาอาจจะแบบทักทายเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มองหน้าเขาจริงๆอะว่าเขารู้สึกไง
ถูกต้อง
เราแค่มองไม่ได้เห็นนะ
ใช่
เห็นแบบคือเข้าใจว่าคนนี้เดินมาแต่ไม่ได้มองจริงว่าเขารู้สึกไงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
อืม
อันเนี้ยใช้เวลาไม่เยอะ
อืม
แต่ต้องเปลี่ยนนิสัยเยอะ
ใช่ๆ
นิสัยการช่างสังเกตไม่ได้เกิดขึ้นในวันสองวันนะต้องบอกก่อนนะต้องค่อยๆทำทีละนิด
ถูกต้อง และผมว่ามันต้องฝึกฝนด้วย
ต้องฝึกฝนต้องฝึกฝน
คืออย่างไอ้ข้อมูลที่เตรียมมาเนี่ยเขาเรียกวิธีการนี้ว่าแบบ ถ้าเกิดเห็นใครที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกหมดแรงหมดกำลังใจเนี่ยให้มาทำ therapy session แต่ผมว่าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือการจับเขาคุยกันอะแบบง่ายๆเลยก็คือทำแบบ
ใช่
private นั่งคุยกันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเหมือนเวลาเราไปถามไถ่คนในครอบครัว และสำคัญเลยนะครับต้องเป็น active listening ด้วย
ใช่
เพื่อที่จะเจาะลึกไปให้ได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่จริงๆมองสบตาเขาดูกายภาพดูคือทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องคิดมาอย่างละเอียด
คำว่า active listening เนี่ยต้องแปลนิดหนึ่งมันไม่ได้หมายความว่า ฟังแบบ active มากๆไม่ใช่ว่าแบบแรงไม่ใช่นะครับคือ active listening คือฟังโดยที่อันดับแรกเลยคือหนึ่งคุณยังไม่ต้องให้คำแนะนำเลยเขาฟังก่อน
<laughs> อืม
นะฮะตั้งใจฟังว่างั้นเถอะ
ครับ
ตั้งใจฟังจริงๆโดยที่ยังไม่ต้องเอา solution ไม่ต้องเอาอะไรในหัวแล้วที่เราคิดออกนะไปบอกเขานะค่อยๆฟังแล้วค่อยๆ
อืม
แงะออกมาจริงๆว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะครับ active listening เนี่ยคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของนักจิตบำบัดและจิตแพทย์
ครับ อืม
ซึ่งต้องบอกว่าใครที่ทำแบบนี้เป็นเนี่ยโอ้โหรับรอง จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเยอะมากโดยเฉพาะการ manage ทีม manage ลูกค้าด้วยนะเวลาฟังลูกค้าเนี่ยไปถึงอยากจะเสนอ
ใช่
solution อย่างเดียวเนี่ยฟังก่อนว่าเขามีปัญหาอะไร
ครับ
นะไม่มีคนแบบนี้จริงๆนะ
อืม ใช่ๆ
มาถึงผมมี solution แบบนี้1 2 3 4เฮ้ย
<chuckles>
คุณยังไม่ฟังเลยว่าผมมีปัญหาอะไร
เออ
เราก็จะไม่อยากซื้อของคนแบบนี้เหมือนกันครับทีมงานก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันนะครับ
ครับผม อืม
ข้อที่4คือ attribution error นะครับเป็นไงครับวันนี้
ครับ คือ เขาเรียกว่าอะไรเราต้องแยกให้ออกคือคนที่เป็น leader manager หรือคนทำงานเองต้องแยกให้ออกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่ควบคุมได้และก็ควบคุมไม่ได้ ผมเคยได้ยินพี่แท็บบอกว่าให้เราพับกระดาษ
ใช่
พับครึ่งใช่ไหมครับลองเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เวลาพี่มีปัญหาอะไรเนี่ยพี่จะ โดยเฉพาะปัญหาใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ปัญหาเนี่ยมันจะมีลักษณะร่วมมาอย่างนึงก็คือ
อืม
มันถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่มันจะเหมือนเมฆ
ครับ
ดำๆกำลังพายุจะมาเนี่ยบนท้องฟ้าเรานึกไม่ออกจริงว่าในส่วนมันมี element อะไรอยู่บ้าง
อืม
แต่ตอนที่เราเริ่มเขียนมันออกมานะครับเราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันมีหลายส่วน
ครับ
เวลาเขียนเนี่ยเราจะพี่วิธีการที่พี่ใช้คือพับกระดาษครึ่งนึงแล้วก็ เขียนข้างซ้ายอ่ะเป็นบอกว่าในปัญหาเนี้ย เรื่องย่อยๆต่างๆเนี่ยเอาไอ้เรื่องที่เราควบคุมได้ไปไว้ข้างซ้าย
อืม
เรื่องที่เราควบคุมได้หมายถึงว่าการกระทำของเราจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของเรื่องนี้ได้
อา
นะฮะนี่คือความหมายของว่าเราควบคุมได้
ครับ ครับ
ซึ่ง มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ข้อหรอกเอาจริงๆแล้วนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไปตกที่ข้างขวาซะมากกว่าคือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้
ถูกต้อง
ควบคุมไม่ได้หรือว่าไม่สามารถ influence ได้นะครับ
อืม
เช่นเรื่องเนี่ยวัคซีนโควิดจะมาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยสำหรับเรานะสำหรับเราหมายถึงว่าเราในฐานะพี่เนี่ย
ครับ
คือพี่ทำอะไรไม่ได้
อืม
มันเป็นหน้าที่ของไม่ใช่หน้าที่มันเป็นของที่ influence โดยคนที่ ไม่ได้อยู่ใน network ของเราเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้แต่บางคนทำได้นะบางคนจะทำได้
อืม
ก็ แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เสียเวลากังวลแต่เรื่องนั้นหรือโมโหหัวเสียกับเรื่องนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะเราก็ไปหาทางจัดการเรื่องที่ควบคุมได้ดีกว่า
ถูกต้อง ก็ต้องรักษาใจของตัวเองด้วยนะครับการจะ manage ต่างๆซึ่งผมต่อยอดจากไอ้พับกระดาษครึ่งหนึ่งนิดนึงแล้วกัน
ใช่ อืม
คือเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าอะไรควบคุมได้ควบคุมไม่ได้เนี่ยการทำงานเป็นทีมก็เช่นกันไม่ใช่ว่ากับแค่ตัวเองลองเขียนของทีมของคุณละกันว่าอะไรที่มันควบคุมได้ไม่ได้และไอ้สิ่งที่ควบคุมได้อะคุณเต็มที่กับมันเลย
อืม
วางแผนหากลยุทธ์ที่จะแก้ไขมันที่สุดทำสิ่งที่คนเป็น leader ควรทำ
อืม
นะครับแต่อะไรที่ควบคุมไม่ได้คุณวางใจลงหน่อยแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะครับบางทีไอ้ข้างซ้ายที่มันควบคุมได้เนี่ยมันอาจจะมาช่วยข้างขวาได้
ใช่ อืม ใช่ถูกต้องแต่การที่เราพยายามจะแก้ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เนี่ย
นะครับ ครับ
อันเนี้ยเสียเวลาที่สุดเลย
ใช่
เสียเวลาที่สุดแล้วมันจะหงุดหงิดมากเพราะมันทำอะไรไม่ได้จริง
ใช่ครับ
อืมนะครับ
ยืนยันเหมือนเดิมพี่แท็บยืนยันว่าการจัดการกับคนหรือว่าการแบบดูแลคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุด
ครับ ใช่
แล้วก็สำคัญที่สุดในการทำงาน
อืม
แล้วก็เป็นเหมือน soft skill สำคัญสำหรับยุคนี้นะครับ
ถูกต้องสำคัญมากนะครับ
ผมยืนยันเหมือนเดิม แล้วก็คนที่เป็น manager สำหรับคนที่เป็น manager นะครับสาเหตุที่ถูกเลือกมาในการทำงานต่างๆเนี่ยเพราะว่าเขาอะคาดหวังให้คุณแก้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องคน งานมันเลยจะเยอะมากกว่าคนอื่นแต่ว่า
ถูกต้อง
สำคัญเลยก็คือ ควรจะเริ่มโฟกัสที่เรื่องคนเป็นอันดับแรกก่อนนะครับแล้วทุกอย่างมันจะตามมาในแง่มุมที่ดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
อืมครับ
โอเค
โอเค
ก็สำหรับ EP ที่16นี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่แท็บเดี๋ยวเจอกันใน
ครับ
EP หน้านะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Presented by.
Anitech Bring Happiness to Life ผู้นำนวัตกรรมความสุขสู่ชีวิต